รู้ไหมแอปทางรัฐสามารถสมัครระบบ OFOS เพื่อผลักดัน 1 ครอบครัว 1 ทักษะ Soft Power ได้แล้วนะ ให้เข้าที่แอปทางรัฐจากนั้นเลือกนโยบายรัฐบาล จากนั้นให้เลือกที่บริการลงทะเบียน OFOS และกดปุ่มอนุญาต จากนั้นให้ทุกคนอ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขการเข้าถึงข้อมูล เมื่ออ่านครบเรียบร้อยแล้วให้ทำการกดยอมรับเงื่อนไข และกดที่ปุ่มยอมรับ จากนั้นทำการกรอกข้อมูลวุฒิการศึกษา เบอร์โทรศัพท์ และที่อยู่ของท่าน จากนั้นกดถัดไป จากนั้นให้ท่านทำการเลือกความสนใจในอุตสาหกรรม Soft Power ของท่าน เลือกได้ไม่เกิน 3 ด้านจากทั้งหมด 11 ด้าน จากนั้นให้กดถัดไป จากนั้นทำการเลือกอาชีพที่คุณสนใจ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยให้ทำการกดลงทะเบียน ถือว่าการลงทะเบียนสำเร็จ ท่านสามารถใช้บริการ OFOS ได้เลย โดยกดที่ปุ่มดูโปรไฟล์ของฉัน เพื่อดูหลักสูตรที่เหมาะสมกับคุณ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นอกจากนี้แอปทางรัฐยังมีบริการภาครัฐมากกว่า 167 บริการในแอปเดียว ยังไงอย่าลืมโหลดมาใช้กันเยอะๆนะจ๊ะ